ณเวลาตีสี่ครึ่งของทุกเช้า ของคุณแม่เองค่ะ บ้านนี้ก็จะตื่นขึ้นมาทำการนึ่งข้าวหุงข้าวเตรียมกับข้าวโน่นนี่นั่น ให้คุณลูกๆแล้วก็สามีไว้ไปโรงเรียนและทำงานตอนเช้านะคะ อีสานบ้านนอกเราก็จะทำการนึ่งข้าวด้วยการก่อฟืนซะส่วนใหญ่นะคะ ก่อฟืนกองกองนั้นนะต่อด้วยการทำกับข้าวไปด้วยเลย เพื่อการประหยัดไปในตัว แก๊สเราจะใช้ตอนจำเป็นหรือว่าแบบเวลาเร่งด่วนหรือทำกับข้าวทีละหลายๆอย่างพร้อมกันนะคะ บ้านนอกเราก็จะใช้ฟืน อ่า ก็ตอนเช้าๆก็จะมีควันหน่อย เออ ฟีลแบบบ้านๆเราเลยแหละ เออ ควันฝุ่นแป๊บเดียวนะคะ นึ่งข้าวแป๊บเดียวสุกด้วยค่ะ ฟืนเราแบบโอ้โหแรงนะคะ เร่งเอาเลย แต่การใช้ฟืนมันจะปรับขนาดไม่ได้นะคะ เออ คือลุกๆแล้วก็ลุกเลยลุกไปเลยไม่นะคะ อย่าเผลอนะคะ เออ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดมันหมดไฟไปตรงนั้นแล้วก็คือมันไม่มีไปต่อนะ อ่ะ แป๊บแป๊บหกโมงครึ่งแล้วค่ะ เรียบร้อย ลูกสาวคนโตก็เรียบร้อยไปครึ่งหนึ่งนะคะ อาบน้ำแต่งตัว กินข้าวก็เหมือนกับแมวโดมนะคะ กินแล้ว กินเสร็จแล้วนะเนี่ยนะ กินอิ่มแล้วไม่ตักต่อแล้วค่ะ หุ่นนางงาม หุ่นนางเอกเลยจ้ะ คุณแม่ก็ทำการเปียผมให้ลูกสาวไปโรงเรียน ที่โรงเรียนก็เปียผมปักกิ๊บให้ถูกตามระเบียบนะ ผมผู้หญิงก็เปียผมน่ารักน่ารักนะ ผูกโบสีน้ำเงินประมาณนี้ เสร็จไปครึ่งนึงนะคะ ใช้เวลาการเปียผมคุณแม่ โอเคนะคะ จะเสร็จไปแล้ว อืม คุณแม่ก็หน้าสดไปเลยจ้า ก็หน้าสดๆแบบนี้แหละ ไปส่งลูกสาว น้ำท่ายังไม่อาบนะคะ ยุ่งเหยิงกันเหลือเกินนะคะ กว่าจะเสร็จแต่ละวันตอนเช้า
คุณแม่ก็ได้น้ำหอมตัวโปรดของคุณแม่ค่ะ น้ำท่าไม่ต้องอาบค่ะ ฉีดแล้วเหมือนอาบน้ำนะคะ ลอยมาเลยจ้า บอกได้เลยว่าราคาบ้านๆแต่กลิ่นไม่บ้านเลยนะคะ หอมติดทนนะ เทียบเคาน์เตอร์เลยจ้ะ
ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยจ้า บ่ายสามแล้ว มารับตัวเล็กค่ะ แล้วก็รอรับคนพี่แตงไทยเลิกตอนสี่โมงด้วยค่ะ อ่า ระหว่างรอพี่นะคะ ก็เล่นกันแบบสนุกสนาน เออ กิ๊กคักกิ๊กคักค่ะ เออ เสร็จถึงบ้านแล้วนะคะ เก็บฟืนค่ะ ทำอะไรต่อเหรอ นึ่งข้าวต่อค่ะ หน้าดำคล้ำเครียดมือนะคะ นึ่งแต่ข้าวอยู่นี่ล่ะค่ะ เบิดมือค่ะ หน้าเลยสีดำช่ำหม้อนึ่งแล้วจ้า